สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์สำหรับคลิปนี้ ผมจะพามาดู การใส่แหวนครับผม หรือว่าการเลือกแหวนที่จะใส่ของรถสองจังหวะครับ ตัวนี้เป็น รถหนึ่งร้อยห้าสิบครับ Honda เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ คว้านลูกสูบมาใหม่ครับ แล้วก็แกะแหวนออกมาดูครับผม เราจะรู้ได้ไงว่าแหวนตัวไหนอยู่บนอยู่ล่างครับผม อย่างยี่ห้อนี้ครับ ก็ไม่ไม่ได้บอกยี่ห้อไว้ครับผม สมมุติว่าเราแกะแหวนออกมาครับนี่ครับแหวนใหม่นะครับเนี่ย มันเหมือนกันครับ เหมือนกันทั้งสองตัวเลยครับ ไม่มีความแตกต่างครับ ไม่มีบางกว่าหรือว่าเล็กกว่าครับ ปกติมันก็จะมีบางบางยี่ห้อครับ มันก็จะมีเล็กกว่าครับ เล็กกว่าจะเอาไว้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 ร่องล่างครับ เพราะว่าเนี่ยครับมันจะมี สปริงรองครับ สปริงรองที่แหวนครับ มันจะรองด้านล่างนะครับ ตัวนี้ นี่ครับสปริงรองตัวนี้ครับ เราก็ใส่ ใส่เข้าไปครับ มันจะมีร่องแหวนอยู่ครับ มันจะมีหมุดอยู่ครับเห็นไหมครับ จะมีหมุดอยู่ครับ นี่ครับหมุด หมุดนี้ต้องอยู่ต้องอยู่ข้างบนครับ ต้องอยู่ไอดีครับ แล้วเรามาดู แหวนครับผมว่าเราจะใส่แหวนตัวไหน เข้าไปก่อนครับ ดูแล้วมันเท่ากันครับ เราก็ลองดูครับ ลองดูข้างบนก่อนก็ได้ครับ ลองดูตัวบนก่อน นี่ครับ ตัวบนก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้อยู่ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งครับ เอาอีกตัวมาลองดู ก็เหมือนกันครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน พอดีเหมือนกันครับ คราวนี้เราก็เอามาใส่ตัว ตัวล่างดูครับ ให้หันด้านที่มี ตัวหนังสือขึ้นข้างบนครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปก็อ่าใช้ได้ครับ เด้งดีครับ เด้งดีใช้ได้ปกติครับ ลองอีกตัวหนึ่งครับ ลองอีกตัวหนึ่งครับ ลูกสูบหรือว่าแหวนแต่ละยี่ห้อมันจะ ทำมาไม่ไม่เหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ สรุปแล้ว แหวนสองตัวนี้ครับ เราจะใส่ ตัวไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันเหมือนกันครับ มองดูแล้วเหมือนกันทุกอย่างครับ ไม่มีอะไรแตกต่างครับ ก็จัดการใส่เข้าไปได้เลยครับ นี่คือการ ลองดูครับผม หรือถ้าตัวไหนที่ ยี่ห้อไหนที่มันมาไม่เท่ากันครับ มันเล็ก มันเล็กกว่า หรือว่าบางกว่าครับ เราก็ต้องลองดูก่อนครับ บางทีมันก็จะมาตัว มันก็จะมาสี อ่า บางตัวก็จะมาสีดำครับ มีดำแล้วก็มีแถบ ขาวๆแบบนี้ครับ ก็ให้เราสังเกตดูครับ นี่ครับ สรุปแล้วคันนี้ เอาตัวไหนใส่ก็ได้ครับเหมือนกันครับผมทั้งสองตัวครับ เหมือนกันทั้งตัวบนตัวล่างครับ นี่ครับผม ใช้ได้ทั้งสองครับ เหมือนกันครับ นี่ก็เป็นอีกอ่า คลิปหนึ่งครับผมที่ผมนำมาฝาก เอฟ ซี ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ครับผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผมนานๆจะได้ทำรถสองจังหวะทีครับ นี่ครับเหมือนกันเป๊ะครับ จะเป็นตัวตัวไหนตัวบนตัวไหนล่างก็ได้ครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ